ครับตื่นเต้นมากๆวันนี้พีเมียนหนของน้องเขาครับแล้วก็มีแฟนขับมาเยอะมากๆเลยที่จะมาดู e ีที่1แล้วก็อ,อีกครึ่งหนึ่งของ e ีีที่ 2, 2> ก็รู้สึกตื่นเต้นนะับวันถอยหลังทุกวันเลยว่าแบบเมื่อไหร่จะวันที่13บสามก็เลยจะวันที่13บสาเงี้ยนะเพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนนะเห็นการแสดงที่พวกเราทุ่มเทรจริงนะครับมขอดรย้วาการถายทำส่งนี้มันมีความย ผมว่าเป็นเรื่องมันไม่เชิงคำวิายาครับมันคือความตั้งใจที่เราแบบพยายามจะทําให้ทุกคนได้ดูว่าเออเราอะรักซีรีส์เรื่องนี้จริงๆทั้งเรื่องคิวบูการปล่อยมวยยเงี้ยเราพยายามแบบเน้นจังหวะมวยไทยต่างๆให้ทุกคนอะเข้าใจว่าเออเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้มันคือซีรีส์มวยไทยที่อยากให้ทุกคนไปยังดูค่ัเชาครับถ้าถามว่ายากไหมกันว่ายากยากมากสําหรับกันเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่กัน <ừ. S 2> แสดงด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ เน้นเรื่องกับเ,เกี่ยวกับแอคชั่นแล้วก็ฮิวบูอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิเศษแล้วก็ทั้งเรื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าฮิวบูประมาณ50%แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นฮิวบูเนี่ยทุก E ีีเลยครับผมทั้งต่อสู้กันบนสังเวียนแล้วก็นอกสังเวียนนะครับก็โอ้โหถือว่าซ้อมคิวบูกันแบบเท่าๆก,กับการจำไดอาล็อกเลยครับใช่เพราะว่าทุกการต่อสู้มันมีความหมายหมดมันมีความหมายทุกตัวละคร,ครใช่เรื่องที่น่าเพราะว่ากี่าไห้เล่นจริง ใช้แตนอินมันก็เป็นตัวขนาดไหน,น <c oughs> โอ้คือผมผมไม่เข้าใจคำว่าใช้สแตนด์อินไปเลยครับเพราะว่าทุกซีนก็คือเล่น <c oughs> จริง <c oughs> แล้วก็เล่นเองไปหมดเลยเขาผมแม้กระทั่งแบบว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับหน้าเราอะ <c oughs> เราก็ต้องเล่นด้วยเลยอย่างนี้ครับ <c oughs> เหมือนที่พี่แก๊์บอกไปเมื่อกี้ก็คือหนึ่ง <c oughs> หนึ่งซีนอะมันเล่นหลายคัสมันมีทั้งรับกว้างรับแคบเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งเหมือนวันนั้นอะไปถ่ายที่สนามมวยที่ลังสิตก็ ่ายอย่างั้นตั้งแต่ประมาณ7โมงจนถึงแบบเย็นเลยอะประมาณ2องทุ่มนครับคืออยู่บนสังเวียนอะแบบหลายชั่วโมงมากว่าเป็นเงรเราต้องการได้แบบไหนนเื่อกก็แต่ละครั้งแต่ละการต่อสู้เนี่ยความรู้สึกมันก็จะไม่เหมือนกันครับซึ่งช่วงอีีแรกๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกอีกแบบนึงอีหลังๆเนี่ยก็จะรู้สึกแบบนึงมันทำให้คนดูเนี่ยเกิดการเรียนรู้แล้วก็ร่วมเดินทางไปกับตัวของตัวละครด้วยตัวละครมมน รันธันนะครับเป็นคนที่แข็งนอกแต่ว่าอ่อนในดังนั้นน่ะคนอย่างทันนะ่ะมันต้องมีใครบางคนที่มาคอยสะกิดหรือว่ามาคอยทําลายกําแพงตรงนั้นอ่ะซึ่งคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย <c oughs> ก็คือคีนะครับผมซึ่งรับบ,บทดโดยพี่ไนน์นั่นเองอาคีเป็นไงบ้างทำไมต้องมาทำลายกำแพงใจกลาก็เอาจริงๆถามว่า <c oughs> ทําไมต้องทลายหรอเป็นเพราะว่าเอาิ่มเรื่องยังไงดีอ่ะ เป็นคนที่แบบว่าอยากจะลองคือเราอ,อมีความสู้อยู่ในตัวถึงแม้เราจะไม่ได้บู๊ผันออกแต่เรามีความสู้ในใจเราก็อยากจะสู้แล้วก็ต่อยกําแพง,งเขาออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ว่าแบบข้างในนั้นน่ะมันมีอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากจะดึงเขาออกมาใช่แว่าที่การกระจาในี่ีตก็มีทวนเราคป็นรน่สอหมอ๋อ ก็มีบ้างครับผมเพราะว่าถ้าถ้าเทียบถึงประสบการณ์ในการแบบว่าเข้าฟิตเนสหรือว่าเล่นยิมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็ต้องให้พี่เขาก่อนอยู่ละเร้าผมเรื่องความแบบว่ามัสโซเรื่องซามเม้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยกให้พี่เขาทั้งสองคนแต่ว่าถามว่าถ้าในเมื่อเราได้รับบทบาทของทานแล้วเนี่ยเราก็ตั้งใจทําให้เต็มที่ครับก็ไม่ได้ไม่ได้มองในเรื่องของบอดี้ครับก็พยายามมองข้ามไปแล้วก็มองแค่เรื่องของคิวบูแล้วก็แอคติ้งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า อไอซีนน้ำมันมวยเราจะได้เห็นแค่ไหนถ้าพูดถึงไอซีน้ำมันมวยทีจังหวัเอออ่าเพราะว่ามีอยู่ในไพร์โหลดมีอยู่ในไพร์โหลดเทเลเดอร์ด้วยใช่ครับกับไพร์โหลดก็คืครับกับน้ำมันมวยใช่ไหมครับน้ำมันมวยนวดน้ำมันเปนอะเป็นไงพี่ไหนต้องไปเรียนนวดปะก็ต้องแบบพี่ตีเขาก็ส่งคลิปให้ดูว่าเออการนวดที่ถูกต้องเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเออ ตุ้มคลิปอะไรให้ดูก่อนพี่ตีตุ้คลิปอะไรให้ดูไหนไม่ใช่คลิปนวดแบบว่าถูกต้องแบบว่าตามหลักวิวิชาการใช่มันต้องนวดมาตั้งนวดให้โดนจุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับโดนโดนไปหลายจุดเลยครับโดนโดนครับต้องเริ่มจากจุดไหนเริ่โดนไปหลายจมันต้องจุดยังไงมันต้องเน้นทีละจุดเอ๋อเริ่มจาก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 ยังไงต้นขาเริ่มจากต้นขาก่อนเอาจริงจริง นวดจริงๆเขาก็ไม่มีนวดตรงซิกแพคกของเราแต่ว่าคือเล่นไปแล้วมันก็เออสักหน่อยก็แลยตอบลงมาเสริมเสริมเสริมเลยครับอินโ,โวรัยท <Inform ative voice> ี่มาก็คือจากต้นขาที่ไมาถึงซิกแพคใช่ปกติเขาจะมีแค่ต้นขาพวกกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ตรงนี้ไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแบบเล่นไหนก็ตางครั้งก็ลงมาหน่อยนั่นอเ,เองไงนั่นเองไ <c oughs> อ,ง <c oughs> อ้นี่เราก็เคมิมเราก็เอาปล่อยให้เขาทำแบบเต็มที่เลยที่มันเรลงมาคืออินโวรัยที่มันถึงซิ่แพรคือตอนแรกก็ตกใจว่าอุ๊ย ทำไมอยู่ดีที่ไหนเขาแบบว่ามานวดถึงแบบข้างบนตรงนี้อะไรเงี้ยแต่แต่ก็แบบคิดว่าเออเขาก็คงอยากจะตั้งใจปั้นซีนตรงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่แล้วเราก็เคิรมไปด้วยเลยก็ปล่อยเขาไปเลยเขานตก็ก็หลวครับก็เป็นจุดที่แบบปวดปวดรู้สึกเอกล้ามเหนื้อพอดีแล้วนวดจริงไงก็เลยแบบว่า่ันคายครับเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเอ็นซีเขาาไปที่เหนือด้วยก็อยากอยากให้ดูอยากให้ดู ต้องบอกกันว่าซีรีส์เรื่องนี้มันแบบมีความเล่าร้อนอเพราะฉะนั้น NC มันก็จะต้องเล่าร้อนตามเออก็เลยแบบว่ามีความแปลกใหม่หลายๆอย่างที่แบบว่าทุกคนเห็นก็น่าจะเซอร์ไพรส์อตอนเห็น NC จะบอกว่า NC เมืเ่อกี้ีเหมือนนึกแึงชั่นนะไม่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 ขนาดนะั้นไม่ขนาดนั้นไปดูาไปดูดีกว่าไปดูดีกว่าระหว่าง NC กับ Action เนยัไงยากเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ NC อ่ะ รู้สึกว่าไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าเราอะเล่น NC กันตั้งแต่ตอนไพ l หลอดเรารู้สึกว่าคลิกกับพี่ไนามากแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเซฟไปหมดเลยคือเราก็ให้เกียกรติกันพี่ไนให้เกียรติกันกันก็ให้เกียกรติพี่ไนอะไรเงี้ยคือตรงไหนที่เราบอกว่าโอเค มันได้แค่นี้นะอะไรเงี้ยเราก็เราก็ไปสุดแค่นี้จริงๆอะไรเงี้ยไม่ไม่ทำเพิ่ไปกว่านั้นไม่มีการอินเทไวท์ครับเพราะว่าการอินเทไวท์เอ็นซีเนี่ยมันไม่ควรอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันว่าเล่นได้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วใช่ก็เลยไม่ไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับเอ็นซีเท่าไหร่ตลอดก็จะเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับแอคชั่นมากกว่าครับจะมีการร้องเป็นเหรือแอชันแหมก่อนอ๋อแอคชั่นหรือว่าเอ็นซีนะครับเอ็นซีสอง คือพี่ติ๋วเขาจะแบบเดินมาแล้วก็บอกว่าประมาณนี้นะว่าจับตรงนี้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 อะไรอย่างนี้ก่อนแล้วแบบว่าเราก็แบบคุยคุยกันว่าเออได้ประมาณไหนดีก่อรเขาใช่ก็จะมีบางครั้งที่แบบพี่ติแล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะโอเคไหมหรือยังขายพี่ติอะไรอย่างเงี้ยก็ขายครับเวลาเวลาเขาขายเราซื้อไหมไม่เวลาเราขายพี่ติ๋ะบางครั้งพี่ติก็ซื้อนะมันแบบเออมีความแบบ ชอบพี่ตีตรงที่แบบว่ายอมให้เราใส่ไอเดียไปด้วยอะไรเงี้ยคุยกันใช่ครับการ้าหน่อยเราจะได้เห็นจริงจังหรืมันไม่ใช่แค่มุนสิงจริงจังครับเพราะว่าเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าต่อยแล้วก็โดนหน้ากันจริงๆครับแล้วก็มีแบบพวกรอยช้ำเลยใช่ <นะ S 1> หลังจากที่เล่นเสร็จอะโอ้ถามพี่นายได้เลย<ช>คือรอยช้ำแบบเต็มตัวแบบรอยขีดอะไรเงี้ยครับซึ่งถามว่าตอนตอนที่เราต่อยอะไม่ไม่รู้สึกเลยนะว่าเจ็บ เหมือนเหมือนเราต่อยจริงๆอะ่ะเหมือนเราได้แบบว่าเข้าสู่สังเวียนจริงๆอะ่ะแต่ว่าอพอลงมาจากตัวสังเวียนเสร็จแล้วสังคัดเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยมาดูเอ้ามีแผลเฉยเลยมีบาดแผลอะไรอย่างเงี้ยมีครับมีการดูนบ้างมีครับขัต่ยูต้องพักกองไม่มีครับไม่ไม่มีแบบว่าถึงขั้นกับเลือดปกยางออกอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรามีพี่ๆทีมสตาลที่คอยดูแลพี่ๆที่สอนคิวบัวครับคอยกำชาว่าเออถ้ามันควรจังหวะเป็นแบบนี้อะไรก็เลยไม่มีไม่ค่อยมีผิดพลาดมากครัอืมครับ ก็หนักเนี่ยมันการคิดว่าบนสังเวียนอ่ะไม่หนักหรอกเพราะว่ามันเป็นซีนแอคชั่นที่อยู่ระหว่างคนสองคนแต่ว่าซีนที่อยู่นอกสังเวียนอ่ะที่ต้องแอคชั่นกับคนอื่นหลายๆคนนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรด้วยเนาะครับมันมันมันยากตรงที่ว่าเอะเราต่อสู้กับคนนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องไปต่อสู้กับคนข้างหลังอีกใช่ก็เป็นสเต็ปสเต็ปไปอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดในเรื่องนี้การเดินรูปแอคชั่นตลอดมู๊ตลอดใช่ครับทั้งบนสังเวียนและและนอกสังเวียนครับผม พี่กุตาลีเมื่อก <st> ี้อออบอกว่ามีหนักใจในหนักใจเร,รื่องโกละครเรื่องวามยนตดราม่าด้วยใช่ครับมันยากขนาดนั้นเลยหรือคือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นเป็นเรื่องแรกที่ผมเล่นนะครับแล้วก็คือมันยากตรงที่ซีนๆหนึ่งอะครับมันมีหลายอารมณ์มากค,คือมันไม่ได้แบบเข้ามาปุ๊บร้องไห้เลยมันมีแบบเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นด้วย <c oughs> มีแบบบางบางฉากที่แบบเราต้องวิ่งมาจากไกลๆเพื่อแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายๆอย่างรวมกันแล้วก็หลายอารมณ์ด้วยมันก็ ยากแต่ว่ามันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันถือว่าเป็นความโชคดีเพราะว่าตอนไคลอดนะครับมีครู acting coach มาช่วยสอนแล้วก็ช่วยบอกวิธีการแบบเทคนิคต่างๆว่าเออเราเวลาเข้าดราม่าเราควรเริ่มจากอะไรก่อนอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนแบบชอบตัวเองไปเลยที่แบบเออเวลาเราแบบไปถ่ายทุกครั้งอ่ะเราจะเรียนรู้แล้วเราก็จะรู้ว่าเออตัวเองพัฒนาไปถึงจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยมันเซอร์ไร์ตลอดเวลาครับืข้างช่วยสอารมณ์ไ สง่งส่งเก่งมากส่งเก่งมากแบบคือตอนแรกๆที่แบบเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็มีความยากเวลาเราส่งส่งอารมณ์ให้กันอะไรเนี้ยแต่ว่าคือพอเล่นไปสักพักอะ่ะมันมีเขาเรียกว่ามันเป็นมน์วิเศษที่แบบผมก็อธิบายไม่ถูกที่แบบมองผ่านสายตาก็รู้ว่ามันคือส่งอะไรมันคือแบบเมจิกของการแสดงนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันเออใช่ใช่คือเข้าใจเลยว่า ที่เขาเล่นกันแล้วมันส่งอารมณ์กันอ่ะมันคืออะไรใช่ระหว่างน้ำตาของไรกับเหงื่ออันเลิกแม่ใส่เยอะมากันพอกันพอกันเลยเสียแบบเอออันนี้เสียเหงื่ออันนี้เสียน้ำตาคกันใช่เยก็อ่ะก่อนเลยก็อีพีแรกนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคน ทำใจให้สบายๆแล้วก็เตรียมทิชชู่ไว้ด้วยก็ดีครับเออที่แรกก็มีเสียงค้งแล้วเหรอเอาไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าให้เตรียมไว้ก่อนเลยอ่ะอืมใช่ค่ะอ่ะแล้วก็อาจจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเตรียมแบบทิชชู่เอาไว้กัดเผื่อทุกคนดูซีนที่แบบมันท็อะไรอย่างเยอะท็อปด้วยเออใช่ใช่ทอปค็อปการขายผีปตาให้ทางข้างๆหไรยังไงก็ ฝากติดตาม EP แรกนะครับผมของน็อกเอามันน็อกล็อกหัวใจด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะดูเรื่องนี้นะครับผมก็สามารถสมัคร VTV นะครับผมก็สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ของ VTV นะครับอ่อนในพร้อมกันวันที่16พฤษภาคมนี้ครับผมขบคุณมากขอบคุณมากนะคะ